สวัสดีครับ
ดีครับทำอะไรครับดึกดื่น
คือผมจะมาฝากเงินนะครับ
โอ้นี่มันดึกแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โทษครับเป็นเป็นพนักงานอะไรฮะเป็น
C C
เป็นซี โอเหรอฮะ
Security
มีเงินฝากเยอะไหมครับที่นี่
ก็โอ้หลายล้านหลายแต่ไม่บอกว่าอยู่ข้างหลัง
เหรอ โอเคนะครับขอขอตัวก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เออขอโทษชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นก่อนชื่อเล่น
โจ
โอ้ชื่อเล่นชื่อโจ
โจ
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 โจ คือชื่อเล่นคุณเนี่ยชื่อโจ
ความมันเยอะความมันเยอะ
คุณโจนะฮะ
โจ โจ
อ๋อคุณ โจ ใช่ไหมฮะ
โจสั้นๆ
อยากรู้จักชื่อจริงเขาเหรองั้นน่ะ คือกลัวเจอข้างนอกก็เรียกโจ้คุณไม่หันนะ แต่ชื่อเล่นคุณอีกทีชื่อเลยนะ
โจ
ยินดีรู้จักครับคุณ โจ้ เอาอย่างนั้นเอาชื่อจริงดีกว่างั้นน่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริง
โจจริง มันก็งอนง่ายจริงๆเอานิดหน่อยอ่ะ
ถ้าจะเจอก็คือโจ้จริงใจใช่ไหม
ไม่ใช่
ขอโทษครับผม คือชื่อเล่นคือ โจ้
โจอ่ะถูกแล้วนี่ถูกแล้วโจ
ครับผม
จะเรียกต้องเรียกบ่อย
ผมขอตัวแป๊บนึงครับผมครับขอบคุณครับ
ๆนะครับสวัสดีครับ ค่อยๆคุยกันครับผมเก่งๆ
พอ คุณโจ้จริงครับ
ครับ
คือ ผม ตั้งใจมาปล้นนะครับ
เฮ้ยอามอีกแล้วอามถ้าปล้นก็ต้องมีปืนครับ
นี่ปืนครับผมปืนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าทำอะไร ค่อยๆคุยกันพี่ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ช่วยด้วย
ซิก เอ๊ะผมว่าผมไปปล้นที่อื่นดีกว่ามั้ง
เอา
แต่ผมมาแล้วนะครับผม
ครับโอ้ยยายา
ขอขอปล้นครับ
ไม่ทำมาหากินดีๆแล้วคุยกันก่อน ทำไมไม่ทำมาหากินดีๆอ่ะ วางก่อน ทำอะไรมา
ขอแล้วครับ
อ๋อครับผม หมุนซ้ายสามรอบ หมุนซ้ายสามรอบ
ก็ซ้ายสามรอบซ้ายอย่างนี้เหรอ
สอง สาม
ต่อด้วย
ถอยหลัง ถอยหลังสองเก้า อ่า
รหัสจริงเหรอเนี่ย แสดงว่าถ้าจับปั๊บเนี่ยเลเซอร์จะยิงแล้วมันจะมีเสียงดังใช่ไหม
ใช่
ถ้าเสียงนี้จะเป็นไงวะ
โอ้
ชื่อแกฉันจะไว้ชื่อแกสองคน เข้าไปข้างใน
เสร็จแล้วนะแค่นี้นะหมดแล้วนะ
อืม พอแล้วไอ้โจ้